สวัสดีครับ เดี๋ยวมาตัดหญ้ากันอีกคลิปนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่อง 2 จังหวะตามคู่มือนะครับ อันนี้คือวิธีการสตาร์ทนะครับ อันดับแรกเติมน้ำมันที่ผสม 2T อัตราส่วน 25:1 เข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทตามคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรก on switch ที่แฮนด์ครับ ต่อไปเขาให้ล็อกคันเร่งนะครับ กำข้างหลังกำข้างหน้ากดล็อก ปล่อย ล็อกตัวนี้จะค้างนะครับ ล็อกตัวเล็กจะค้าง การล็อกคันเร่งคือการยกลูกเร่งขึ้นนะครับ เพื่อเปิดอากาศและน้ำมันให้มันเข้าได้เยอะนะครับ step ต่อไปครับ ให้ดันใบโช้คขึ้นครับ จากนั้นเปิดก๊อกน้ำมันครับ เอามือจับที่กกคลัตช์แล้วดึง เขาบอกให้ดึงจนกว่าจะมีแรงต้านนะครับ ดึงเบาๆการดึงเบาๆช้าๆเนี่ย มันจะดูดน้ำมันเข้าไปรอที่ห้องเผาไหม้ เมื่อมีน้ำมันที่ผสม 2T เข้าไปรอที่ห้องเผาไหม้เนี่ย มันจะเป็นฟิล์มเคลือบที่เสื้อลูกแหวนนะครับทำให้มันมีแรงอัด และมีเชื้อเพลิงรอพร้อมที่จะสตาร์ทนะครับ จากนั้นดึงไปเรื่อยๆ จนกว่าเครื่องจะติดนะครับ จากนั้นนะครับให้ ดันใบโช้คลงนะครับ และปล่อยนะครับ แล้ววอร์มเครื่องทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีนะครับ จากนั้นนะครับเร่งคันเร่งค่อยๆเร่งเบาๆแล้วก็เร่งแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการสตาร์ทผมสตาร์ทพร้อมๆกันเพิ่งตื่นนอนหัวยุ่งๆเลยนะครับแดดใกล้จะ8 โมงแล้วใกล้จะร้อนแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเครื่องของใครสตาร์ทแล้ว ใบตัดมันหมุนเองนะครับ อันนี้ตามคู่มืออีกนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูว่าสตาร์ทปุ๊บแล้วใบมันหมุนเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ดูตรงโน้นนะมองเห็นป่ะดูตรงโน้น เนี่ยครับถ้าสตาร์ทแล้วใบมันหมุนเองแบบนี้ แสดงว่ารอบเดินเบาเราสูงเกินไปนะครับ ให้เรามา คลายน็อตลูกเร่งออกนะครับ ตั้งรอบเดินเบาให้ต่ำลง เห็นไหมครับ ตอนนี้ใบมันหยุดหมุนแล้วนะครับ ที่ใบมันหมุนเองเพราะว่ารอบเครื่องเราสูงเกินนะครับ ก็ให้เรามาคลายน็อตตั้งรอบเดินเบาคลายออกนะครับ มันจะหรี่อากาศกับน้ำมันลงนะครับ รอบจะเบานะครับ รอบที่ตามคู่มือเขาบอกไว้ประมาณ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ ถ้าเราเร่งเครื่องสูงๆเนี่ย รอบมันจะขึ้นไปถึง 10,000 รอบนะครับ แต่เขาแนะนำให้เราใช้ประมาณสัก 7,000 รอบบวกลบแถวๆนี้นะครับ อย่าใช้รอบสูงจัดนะครับ ยิ่งรอบสูงจัดเสื้อลูกแหวนจะยิ่งสึกเร็วนะครับ ยิ่งในกรณีที่เราไม่ผสมทูทีหรือผสมทูทีไม่เหมาะสมตามอัตราส่วนเนี่ย เครื่องจะพังเร็วนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปตัดหญ้ากัน โอเคนะครับ ตัดริมรั้วเรียบร้อยนะพอได้เหงื่อช่วงเช้าแล้วนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราจะเก็บเครื่องครับ มันจะมีเก็บ2แบบคือ เก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดต่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดอีกเราก็แค่ ปิดก๊อกน้ำมันแบบนี้ไว้เฉยนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือ เก็บลืมเลย เก็บไว้ 3-4 เดือนเลยนะครับ ถ้าจะเก็บลืมให้ เทน้ำมันออกนะครับ ขันน็อตที่ก้นอ่างคาบูออกนะครับ ในนี้จะมีน้ำมันอยู่ ตัวนี้แหละตัวที่ทำให้ถ้าเก็บนานๆสตาร์ทครั้งหน้าเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดนะเพราะน้ำมันในนี้มันจะบูด ถ้าคิดว่าน้ำมันมันยังเหลืออยู่นะครับ ให้ดึงสตาร์ทจนกว่าเครื่องจะดับไปนะครับ อันนี้คือวิธีการเคลียร์น้ำมันในกรณีที่จอดนานๆนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ เขาจะให้ ถอดหัวเทียนออกมานะครับ แล้วหยดน้ำมัน 2T เข้าไปนะครับสักนิดนึงนะครับ แล้วดึง เพื่อให้น้ำมันเข้าไปเคลือบภายในห้องเผาไหม้นะครับ แล้วก็ใส่หัวเทียนกลับเข้าไป นะครับ อันนี้คือวิธีการเก็บนะครับว่าเก็บแบบเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดกับเก็บแบบเก็บลืมไว้เลยนะครับ เป็นแบบครึ่งปีเป็นปีเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็วิธีการสตาร์ทตามคู่มือนะครับ การตั้งรอบเดินเบาแล้วก็การจัดเก็บนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับไปครับคลิปนี้ไปครับสวัสดีครับ